นี่คือทีมชาติไทยชุดที่ตัวผมอยากให้ลงเล่นเจอศรีลังกาวันนี้ครับผู้รักษาประตูผมอยากให้กลับไปใช้ปฏิวัติคำไหมก่อนนะ คือนัดอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยสรานนท์อนุอินทร์ก็ไม่ได้แย่อะไรครับ แต่ว่าพอนัดนี้เนี่ยที่มันต้องเน้นผลจริงๆแล้วอ่ะอยากได้ผู้รักษาประตูที่สื่อสารกับกองหลังได้ดี คือเคยเล่นด้วยกันมาก่อน มีประสบการณ์นะฮะ ส่วนคู่เซนเตอร์ต้องคู่นี้เลยครับ โจนาธานเข็มดีคู่กับเอเลสดาเลาะแน่นอนคู่นี้รู้ใจกันมาพอสมควร เล่นเป็นคู่ที่ได้แชมป์คิงส์คัพล่าสุดที่ผ่านมา รวมถึงผู้เล่นของศรีลังกาเนี่ยมีลูกครึ่งลูกเสี้ยวที่เป็นชาวยุโรปอยู่พอสมควร ดังนั้นเขาจะโจมตีทางลูกกลางอากาศและความแข็งแกร่งเป็นหลัก เห็นได้ชัดจากที่เขาอุ่นเครื่องเจอสปปลาวนะเขาเน้นลูกโยนลูกกลางอากาศเป็นหลักเลย ต้องคู่นี้ครับแข็งแกร่งไว้ก่อน ส่วนแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยผมเลือกนิโคลัสมิเคลสันทางขวาแล้วก็อิรฟานดอเลาะทางซ้ายนะ อย่างน้อยเนี่ยให้ทั้งคู่เนี่ยได้เล่นตามธรรมชาติคือเท้าซ้ายอยู่ซ้ายเท้าขวาอยู่ขวา เห็นได้ชัดคือนิโคลัสตอนเล่นทางขวาเนี่ยมีลูกแอสซิสต์ตบกลับเข้ามาแล้วประสานงานกันกับเกมรุกอย่างสวยงามนะ แต่พอเล่นฝั่งซ้ายนิโคลัสหายไปเลย ถึงแม้ว่าสุพนันจะเล่นทางขวาได้ดี แต่ผมว่านิโคลัสทางขวาก็อุ่นใจกว่า ส่วนอิรฟานดอเลาะไม่แย่เลยในเกมล่าสุดที่อุ่นเครื่องเล่นทางซ้ายนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดแต่ด้วยเท้าซ้ายด้วยมุมมองของการเล่นทางซ้ายเนี่ยอิรฟานไม่แย่เลยครับ basic การเป็นกองกลางดีแก้ไขปัญหาได้ เข้าใจเกมต่อบอลอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา ถ้าไม่ work จริงๆ อาจจะเอานิโคลัสไปซ้าย สุพนันบุรีรัตน์ไปทางขวา ค่อยว่ากัน ส่วนแผงกองกลางครับ ถ้าจัดได้ตามนี้จะถูกใจผมมากเลย เริ่มจากมิดฟิลด์ตัวรับครับวีรเทพป้อมพันธ์จานเตอร์นี่ขึ้นชื่อเรื่องการจ่ายบอล การครองบอล การคุมจังหวะเกมดีอยู่แล้ว ยิ่งเกมนี้เจอศรีลังกาเนี่ยคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ครองบอลเยอะกว่า ดังนั้นมีตัวคุมจังหวะดีๆ ออกบอลแม่นๆ อย่างวีรเทพเนี่ยอุ่นใจที่สุดครับ ส่วนมิดฟิลด์ box to box เนี่ยผมเลือกเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะ ธนวัฒน์เนี่ยมีอาวุธเด็ดด้านการยิงไกล รวมถึงการจ่ายบอลทะลุขึ้นหน้า มี vision การออกบอลที่ดี เลยน่าจะเป็นตำแหน่งที่ลงมาล้วงบอลพาบอลขึ้นหน้าได้ แล้วก็มีจังหวะยิงไกลจังหวะจ่ายให้เพื่อนคมๆนะครับ รอดูธนวัฒน์ลงเป็นตัวจริงชุดใหญ่มานานแล้วนะฮะ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกครับไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะ เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ การลากเลื้อยการครองบอลยิงได้ 2 เท้า จ่ายบอลชั้นยอด แล้วด้วยอายุที่เยอะมากขึ้นของเมสซี่เจจะนำประสบการณ์นำพลังงานไปสู่น้องๆในทีมได้ครับ มาที่ตัวรุกครับ ปีกซ้ายสุภโชคสารชาติ แน่นอนครับยึดพื้นที่ตัวจริงปีกซ้ายยาวๆแน่นอน ด้วยการตัดเข้าในปั่นขวาเข้าเสาไกล เอกลักษณ์ signature ของสุภโชคสารชาติอยู่แล้ว รวมถึงการเล่นลิงก์กันนะครับกับเมสซี่เจรวมถึงกับหน้าเป้าต่างๆ เราดูนะถ้าเกมนี้เจอกับกองหลังคู่แข่งที่ตัวใหญ่ๆจะสู้ได้มากแค่ไหน ปีกขวาครับผมฝืนนิดนึงผมอยากเห็นเบนจามินเดวิสเล่นครับคืออย่างน้อยผมอยากเห็นเบนจามินเดวิสเล่นกับเมสซี่เจเล่นกับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะอยากดูว่าการประสานระหว่างนักเตะที่เล่นต่างแดนนักเตะลูกครึ่งเนี่ยรวมกันเนี่ยจะเล่นกันทรงเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่าไม่แย่แน่นอนและน่าจะจี๊ดจ๊าดใช้ได้ จะเป็นปีกขวาที่แบบหุบเข้าในมาเล่นร่วมกับเพื่อน อาจจะมีจังหวะสอดแทรกไปทำประตูได้ น่าสนใจมากครับเบนจามินเดวิสปีกขวาไปเลย ส่วนหน้าเป้าเนี่ยขออนุญาตเป็นสุพนัทเหมือนตานะ คือแพทริกกุตาฟสันเนี่ยนัดล่าสุดลงไปยิง 2 ประตูก็ดีอยู่แล้ว แต่พอเจอศรีลังกาเนี่ยผมว่ารูปร่างของเขาจะได้เปรียบเรา ผมเลยมองไปถึงการจ่ายทะลุช่องการลงมาเล่นเชื่อมกับเพื่อนแล้วหาจังหวะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยช่วยกันเล่น combination สอดแทรกกันไปทำประตูได้ ผมเลยมองสุพนัทเหมือนตาเนี่ยเป็น choice ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับตัวผมนะ คนอื่นคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกัน อย่างที่บอกครับ นี่คือทีมที่ผมอยากเห็นนะ ผมไม่ได้เก่งจากไหนไม่ได้เป็นโค้ชนะครับ ใครอยากจัดทีมแบบไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยเจอศรีลังกาคืนนี้1 ทุ่มครึ่งครับไปกันที่ราชมังเจอผมได้ครับ